หมูน้อยพาแซ่บสวัสดีค่ะ วันนี้หมูน้อยพาแซ่บอยากกินฮอทดอกแดงค่ะ เลยซื้อยกถุงมาทอดเองไปเลยค่ะ ก่อนจะเอาไปทอด เอาพลาสติกห่อฮอทดอกแดงออกก่อนนะคะ แล้วก็เอามาผ่าหัวท้าย ตั้งกระทะใส่น้ำมันร้อนๆทอดแบบนี้เลยค่ะ ทอดให้พองๆนะคะ จะได้กรอบค่ะ ถ้าทอดไม่กรอบไม่อร่อยนะคะ ทอดสุกแล้วก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยคือน้ำจิ้มมะขามแซ่บๆค่ะ รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ตอนนี้หมูน้อยพาแซ่บหิวแล้วค่ะ น้ำลายไหลแล้วนะคะตอนนี้ ฮอทดอกแดงทอดใหม่ๆหอมๆร้อนๆแบบนี้อร่อยที่สุดค่ะ เด็กๆก็ชอบนะคะ กินกันใหญ่เลยค่ะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีค่ะ เป็นกำลังใจให้หมูน้อยพาแซ่บทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ